และนี่ก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งของผู้ชายกล้ามบึกบึนเลเวล 40 บนหัวที่มีแถบสีเขียว เขาคือราชาของเมืองนี้ เขาได้ทำการเดินไปเดินมา และที่สำคัญเขา <laughs> กระโดดข้ามกำแพงได้ด้วย <laughs> อ่ะเดินเดินเดินดาบของเขานั้นเป็นดาบที่มีความใหญ่ <laughs> และร่างกายกำยำเป็นอย่างมาก ส่วนตัวเขานั้นคือคิงของเมืองนี้ ปราสาทณที่นี้เมืองนี้เขาเป็นผู้ครอบครอง มงกุฎบนหัวเขานั้นเปรียบเสมือนกับ <laughs> อ๋อโดนอีกแล้ว มงกุฎบนหัวเขานั้นเปรียบเสมือนกับพลังอำนาจที่ครอบครองเมืองนี้อยู่ เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำยังไงล่ะ และอีกมุมหนึ่งนั้นมีหญิงสาวเลอโฉมรูปงามถือหน้าไม้หนึ่งอัน ซึ่งเท้าเขานั้นไม่ได้ใส่อะไรในการเหยียบหญ้า เดินไปเดินมาณวันธรรมดา โอ้ยเกะทั้งควีนทั้งควีนกระโดดข้ามกำแพงได้หมดเลย แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Clash of Clans ครับผม Steve Block 8ในตำนานนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Berserker Game โอ้โหตั้งแต่เปิดคลิปมานี่ไม่เคยพูดชื่อช่องตัวเองเลยสักครั้งนะฮะวันนี้ครับมาแล้วครับผมสำหรับเกม Clash of Clans นะฮะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเล่นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับปราสาทผมก็ประมาณนี้เนี่ยฮะศาลากลางปราสาทบ้านเลเวล 10 นั่นเองและตอนนี้เนี่ยผังบ้านของผมนะฮะเดี๋ยววันนี้ไอ้เรื่องผังบ้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้ทีหลังเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ผมมีแผนการบุกแบบอย่างง่ายดายหนึ่งอย่างนะครับเดี๋ยวแผนการบุกของผมนะฮะผมจะใช้นางฟ้า4ตัวพมด5ตัวนะครับเปก้า2ตัวแล้วก็ผมจะใช้ตัวโยนหินนะครับ19ตัวนะฮะโดยการบุกแบบเดียวแบบเดิม2ครั้งนะฮะเดี๋ยวเราจะบุกให้มีถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวผมจะบุกให้ดู3ครั้งก็แล้วกันนะฮะแต่จะบุกแบบเดิมเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแบบแผนกองโจรที่เราได้สรรสร้างกันขึ้นมาเนี่ยมันจะบุกได้กี่ดาวกันเดี๋ยวเจอบ้านไหนแล้วตีให้หมดเลยนะฮะบิวที่ผมจะเอาไปก็จะมีประมาณนี้นะครับไปตีกันเลยดีกว่าครับอยากเจ็บไหมฮะไม่อยากตีชิงไม่อยากตีฉาบแต่อยากโดนตีบ้านจังครับจัดให้หน่อยโอเคฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราเจอบ้านที่จะปล้นแล้วนะครับผมก็จะมีของที่มีเงินอยู่ประมาณนี้นะฮะน้ำยาม่วงก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลงการสู้รบกันเลยดีกว่านะครับไปเริ่มได้นี่1 2 3เดี๋ยวผมจะตามด้วยนางฟ้า2ตัวนะครับตัวโยนหินตรงนี้1 2 3นะฮะแล้วก็ลงด้วยนางฟ้า2ตัวนะฮะตามไปตรงนี้ไปก้า2ตัวนะครับคิงรถขุดครับควีนนะ ตามไปเลยครับ แล้วก็ ตัวโยนหิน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 แล้วก็พ่อมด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 ตามไปเลยฮะตรงนี้นะครับโอเคฮะเอาแล้วฮะโอ้เรา ได้แล้ว1ดาว แผนการบุก2ดาวแล้วโอ้โหเรา เดี๋ยวผมแช่ก่อนแช่ตรงนี้สวยกด ulti คิงตอนนี้เรามาดูกันสิยังไงตรงนี้ฮิวตรงนี้สวยสวยสวย85แล้ว85แล้วตัวปลาหินยังปลาอยู่ยังปลาอยู่ไม่ได้ปลาหินอันนี้เขาเรียกปลาหินตอนนี้นางฟ้าฮิวน่าจะ100แน่นอน100แน่นอนจังหวะนี้ปลาหินอีก2ป้อมฮะโอเคไปทางขวาแล้วก็เป็นไงวะตัว ตัวทุบหิน โยยาดิยู100โอ้โหโคตรเอา40,000ยาม่วงมาอีก40,000โอ้โหเกือบล้านนะยาม่วงครับเกือบล้านนะโอ้โห นี่ครับการบุกแบบกองโจร และแล้วก็ผ่านไป1วันสำหรับการโจมตีบ้านเป็นไงฮันน่า แผนการโจมตีแบบกองโจรครับน้องๆเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยพี่ตีแบบนั้นน่ะได้รอบเดียวหรือเปล่าไปจัดไปเดี๋ยวผมตีแบบเดิมไม่ว่าแปลนบ้านเรือเป็นแบบไหนก็ตามแต่ผมจะตีแบบเดิมแต่ผมขอย้ำคุณผู้ชม1ครั้งนะครับว่าถ้าใครสนใจเกมนี้นะฮะ Clash of Clans นะครับเป็นเกมที่เปิดมาเนิ่นนานกว่า8ปีแล้วด้วยกันนะครับเป็นเกมที่อยู่ยาวนานคู่กับสังคมเกมเมอร์ของโลกเลยก็ว่าได้ไม่ได้เล่นแค่ภูมิภาคเอเชียหรือประเทศไทยของเรานะฮะเล่นกันทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับเกม Clash of Clans เกมนี้สามารถกดลิงก์ใต้เขาได้คลิปเพื่อโหลดเกมได้เลยหรือว่าเข้าไปที่ Google Play Store หรือ App Store ทั้ง iOS และ Android เล่นได้หมดเลยครับหรือว่าจะเป็น Emulator ต่างๆก็สามารถเล่นได้ไม่มีสะดุดเช่นกันครับป่าเดี๋ยวไปโจมตีเมืองกันต่อเลยดีกว่าฮะเหลือกองทหารอีก1กอง โอเคฮะน่าจะเอาหลังนี้แล้วครับมีอยู่ 500,000นะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันเป็นบ้าน10แล้วก็บ้านนี้มันเป็นบ้าน10เหมือนกันนะครับน่าจะไม่ยากเย็นอะไรในการโจมตีเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้แผนเดิมเลยครับผมจะลงตัวปลาหินนะครับ3ตัวแล้วก็นางฟ้า2ตัวตามไปนะครับไปก้านะฮะ2ตัวนะครับแล้วก็นี่ปลาหิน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 ไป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 รถเจาะยังไม่มาอ้าวรถเจาะยังไม่มากับคิงยังไม่มาฮะดูครับว่าจะได้หรือเปล่าฮะช็อตนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องดูก่อนนะครับผมจะลงยาม่วงไว้ตรงนี้ ลงยาม่วงไว้ก่อนนะครับยาม่วงลง1ยา ลงยาไอ้พวกนี้มันแข็งยาเดี๋ยวจะได้เข้าบ้านเลยฮะตอนนี้ตัวปลาหินเนี่ยกำลังที่จะเรียกว่ายิงเข้าไปแล้วก็ตอนนี้เราไม่มี ถึงไม่มีรถเจาะฮะแต่ก็มีตัวเจาะตอนนี้เราต้องฮิวก่อนแล้วก็ปิดการโจมตีของป้อมนะครับเข้าไป85แล้วจะไปเด้จะไปเด้จะไปเลยฮู้ฮู้ขอฮิวหน่อยงั้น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 89ไปกำจัดป้อมป้อมกิ้วป้อมกิ้วเหลือ DPS อยู่1ป้อมตอนนี้ยังไง96แล้วโอ้โห มาแล้วยังไง98แล้วเหลือบ้าน กระถานควีน บ้านกระถานควีน99แล้ว100ครับผม <laughs> โอ้โหบุกแบบคิงไม่ต้องรถเจาะก็ไม่ต้องเลยฮะช็อตนี้ครับได้มา500,000ด้วยกันนะฮะน้ำยาม่วงอีก500,000ความเสียหายทั้งหมด 100% โอ้โห ไม่ได้ขิงไม่ได้ข่าไม่ได้เอาแต่โคตรเก่าอะครับบอกเลยโอเคครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับหลังจากไปตีเมืองมา2เมืองได้ 100% เต็มนะฮะเราก็จะมารีวิวบ้านให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าบ้านของผมเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะตอนนี้บ้านของผมเนี่ยจะจัดเป็นสไตล์เขาเรียกว่า Hybrid Explore นะครับบวกกับ Inferno Island นั่นเองคุณผู้ชมจะสังเกตว่านี่นะฮะตรงนี้ใช่ไหมบ้านของผมนะครับทำไมไม่เอาไว้ตรงกลางทำไมพี่ถึงเอาบ้านมาไว้ริมแบบนี้นะครับผมอันนี้คือผมเอาไว้ล่อสำหรับคนที่จะเข้ามาตีบ้านเนี่ยก็คือว่าถ้าเข้าจากตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะเข้ามาตีบ้านก่อนเลยนะครับเพราะว่าใครแล้วก็ทรัพยากรตรงเนี้ยก็จะเยอะนะฮะก็จะเข้ามาตีก่อนเลยแต่ว่าผมได้วางนะครับผมระเบิดไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีป้อมนะฮะประมาณนี้ในการป้องกันข้างในก็เป็นกับดักระเบิดอีกครับกว่าจะเข้ามากว่าจะเจาะกำแพงนะครับผมก็ใช้เวลาเยอะแล้วและรถนะครับถ้าลงรถไว้ตรงบริเวณนี้นะฮะคุณผู้ชมถ้ามันเข้าไปถึงบ้านแล้วเนี่ยรถมันจะเสียหายพังไปเลยทันทีไม่ว่ากำแพงจะเหลือเท่าไหร่หรือว่าเลือดรถจะเหลือเท่าไหร่นะถ้ามันพุ่งชนบ้านเนี่ยรถมันจะหายไปเลยครับเพราะฉะนั้นที่เหลือนี่นะครับกำแพงทั้งหมดเนี่ยก็จะไม่มีรถเจาะได้นะครับแล้วก็ตัวที่กระโดดข้ามกำแพงเนี่ยมันก็จะมีน้อยนะครับมันก็จะมีพวกหมูพวกอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเอากองทัพบุกจากทางนี้ผมบอกเลยฮะว่ายากนะครับแต่ว่าเมืองนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้บุกยากขนาดนั้นครับแต่ว่าเอาไป2ดาวเนี่ยมันก็พอได้นะครับแต่3ดาวจากเมืองนี้ผมบอกเลยว่ายากเลยฮะอันนี้ผมได้ไอเดียแบบบ้านมาจากพี่ตาลนะครับซาตานซานดิสติกนั่นเองเนี่ยนี่ตรงนี้ช่องเขานะครับก็ให้ไอเดียแบบบ้านมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะผมจะเข้าไปตีเมืองตอนกลางคืนดีไหมนะครับแต่คิดไปคิดมาเดี๋ยว part นี้ยังไม่ไปตีเมืองตอนกลางคืนดีกว่าครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับเบื่อการตีเมืองตอนกลางวันแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ไปตีเมืองตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าวัดฝีมือกันเลยทีเดียวเชียวเพราะว่าการตีเมืองตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นคน on กับคน on นะครับตีกันวัดฝีมือกันไปเลยครับพวกขิงๆเนี่ยเขาจะตีเมืองกันตอนคืนแต่ผมว่าผมเอาไว้ก่อนดีกว่า part นี้ไว้ part อื่นๆดีกว่านะครับถ้าใครอยากดูนะตอนนี้ก็กลับมาในตอนกลางวันนะครับแต่เท่เหลือเกินนะครับขับเรือไปนิดเดียวก็มากลางคืนแล้วครับขับเรือข้ามซีกโลกก็มาตอนกลางวันแล้วเรียบร้อย ผมบอกเลยเฟี้ยวอ่ะเกมนี้เฟี้ยวใช้ได้เลยฮะถ้าใครอยากฆ่าใครอยากจะลองแผนการบุกแบบที่ผมบุกไปนะครับก็ลองได้กำลังฝึกทหารอยู่ครับเพราะว่าทหารมีอยู่2ชุดใช้ไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ผมใช้ทั้งหมดนะครับก็จะมีนางฟ้านะ4ตัวนะครับเปก้า2ตัวนะครับตัวโยนหิน19นะครับพ่อมด5แล้วก็มีคิงกับควีนแล้วก็รถเจาะนะครับส่วนยาก็แล้วแต่เลยนะฮะใครที่อยากจะบุกก็เอาแนวการที่ผมบุกไปลองเอาไปใช้กันได้นะครับก็ถือว่าเป็นแผนที่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับใส่ใส่ใส่วาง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 แล้วก็นั่งดู โอเคครับคุณผู้ชมครับยังไงนะครับใครที่สนใจที่จะเล่นเกม Clash of Clans นะฮะหรือว่าอยากจะ add มาก็สามารถ add มากันได้นะครับผมมาเล่นด้วยกันแต่ถ้าใครยังไม่มีเกมนะครับผมแนะนำให้ดาวน์โหลดมาเล่นก่อนชอบไม่ชอบเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะครับแนวไม่แนวเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าเกมนี้เนี่ยอาจจะดูมีรายละเอียดนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับอยากให้ลองโหลดมาเล่นกันก่อนสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำนะครับผมการคำเราบอกแล้วติ๊ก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 เนี่ยมันดีเหลือเกิน โอเคฮะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า part หน้านะครับใครที่สนใจโหลด Clash Clans นะครับสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายคลิปบรรทัดที่1นะครับกดปุ๊บดาวน์โหลดปั๊บเลยหรือว่าจะเข้าไปที่ Google Play Store หรือ App Store ของ Apple ก็ได้นะครับทั้ง Android และ iOS สามารถเล่นได้หมดเลยสำหรับวันนี้ผมสตีฟบล็อกไปในตำนานขอกราบลาไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไปแล้วสวัสดีครับ โอ้โห ปิดท้ายด้วยคำคมคมๆนะฮะว่าน้องไม่มีใจไม่เป็นไรพี่มีเงินนั่น <laughs>